คำที่หนึ่ง ครูอาจารย์ คำที่สอง อุตส่าห์ คำที่สาม อันธพาล คำที่สี่ สนิทสนม คำที่ห้า อลังการ คำที่หก วงศ์ตระกูล คำที่เจ็ด เอร็ดอร่อย คำที่แปด สงคราม คำที่เก้า อาหารสำเร็จรูป คำที่สิบ สถานภาพ